ท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเราไปดูกันกับเรื่องนี้ก่อนครับของตำรวจบางสะพานนะครับมีการระดมกวาดล้าง และก็จับกลุ่มผู้ต้องหาซื้อขายอาวุธปืนนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับหรือเครือข่ายในการขายให้กับเยาวชนอายุ 14 ปี ในการไปก่อเหตุกราดยิงในห้างดังกรุงเทพนะครับพบปืนนะครับกว่า 10 กระบอก และก็เครื่องกระสุนปืนจำนวนกว่านะครับ 1,500 นัดครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับตำรวจชุดสืบสวนของสภ.บางสะพานได้ทำการจับกุมนายบุญล้อมนะครับในข้อหานะครับอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตสืบเนื่องอย่างนี้ครับสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนของสภ.บางสะพานเนี่ยพร้อมกำลังนะครับของชุดกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ตำรวจทางหลวงและกำลังของอส.นะครับได้ร่วมกันนำหมายค้นจากศาลจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับเดินทางไปที่บ้านพักของนายบุญล้อมนามสมมุตินะครับซึ่งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลล่อนทองอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับก็ได้พบตัวกับนายบุญล้อมนะครับซึ่งยืนอยู่นะครับบริเวณด้านล่างของห้องพักข้างๆรถนะครับยี่ห้ออีซูซุ นิว เอ็มแม็กนะครับนิวเอ็มนะครับสีบอลเงินนะครับพร้อมด้วยต่อมาครับทางด้านพลตำรวจโทวิโรจน์นะครับไซโยกวิจิตรนะครับสารวัตรสืบสวนสอบสวนของสภ.บางสะพานพร้อมด้วยชุดจับกุมนะครับก็จึงได้แสดงตัวนะครับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็แสดงหมายค้นนะครับจากการ สอบถามนะครับถึงการซื้อขายออนไลน์ดังกล่าวเนี่ยนายบุญล้อมก็ให้การอย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยซื้อขายนะครับซื้ออาวุธปืนมาจริงนะครับและก็นำเจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจเนี่ยไปตรวจค้นนะครับที่รถยนต์นะครับก็ยังพบนะครับกับอาวุธปืนสั้นขนาด 9 มม. จำนวน 1 กระบอกพร้อมด้วยซองกระสุนปืนจำนวน 2 อันซึ่งวางอยู่นะครับที่บริเวณพื้นด้านหน้าฝั่งคนผู้โดยสารนะครับที่นั่งนะครับและก็เจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับนำพาเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจค้นอย่างบริเวณห้องพักนะครับผลจากการตรวจค้นก็พบอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนปืนอยู่ภายในห้องพักนะครับโดยมีอาวุธปืนนะครับ น่ต้องบอกเลยทุกๆกระบอกและก็ยังมีเครื่องกระสุนปืนนะครับที่ตนเองเนี่ยสั่งซื้อทางออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับทั้งสิ้นกว่า 10 กระบอกและก็เครื่องกระสุนปืนจำนวน 1,500 นัดนะครับโดยนายบุญล้อมเนี่ยให้การอย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบอาวุธปืนและได้มีการสั่งซื้ออาวุธปืนโดยนะครับมีการเซ็นชื่อโอนนะครับในใบอนุญาตและก็เอกสารสำเนาบัตรประชาชน จากเจ้าของนะครับก็คือผู้ครอบครองอาวุธปืนมานะครับแต่ยังไม่มีเวลานะครับที่จะไปโอนให้มาเป็นชื่อของตนเองโดยอาวุธปืนทุกๆกระบอกและก็เครื่องกระสุนปืนเนี่ยที่พบเนี่ยตนเองเนี่ยได้สั่งซื้อทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน LINE นะครับทั้งสิ้นเลยเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการบันทึกนะครับแล้วก็จับกลุ่มพร้อมด้วยของกลางและก็แจ้งข้อกล่าวหานะครับมีอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนที่จะส่งตัวไปดำเนินคดีนะครับจากการสอบสวนนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ยังพบข้อมูลในเชิงลึกจากกองบัญชาการตำรวจนะครับสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีว่านายบุญล้อมเนี่ยมีพฤติการนะครับในการที่ซื้ออาวุธปืนเนี่ยผ่านทางช่องทางออนไลน์โดยผ่านแอปพลิเคชัน LINE ในกลุ่มของเครือข่ายซึ่งคาดว่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ขายปืนนะครับประเภท blank gun และก็เครื่องกระสุนปืนให้กับเยาวชนอายุ 14 ปีในการใช้ไปก่อเหตุกราดยิงในห้างดังกรุงเทพมหานครเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับจากตนเองที่มีความชื่นชอบอาวุธปืนจึงได้มีการสั่งซื้อปืนนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE นะครับแล้วก็มีการโอนแต่ว่าบางทีเนี่ยการโอนเนี่ยโอนลอยเราพูดกันตรงๆนะครับเป็นการโอนลอยแล้วก็โอนลอยมาเนี่ยเจ้าตัวคนที่นายบุญล้อมเนี่ยนะครับก็อ้างว่ายังไม่ได้มีการโอนมาเป็นชื่อของตนเองนะแล้วก็ด้วยความชื่นชอบจึงมีการสะสมปืนดังกล่าวนะครับนี่ก็จากการสืบสวนสอบสวนนะครับก็สามารถจับกุมนะครับตัวนายบุญล้อมได้พร้อมกับอาวุธปืนกว่า 10 กระบอกและก็เครื่องกระสุนปืนนะครับจำนวนประมาณสัก 1,500 นัดนะครับและก็เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมจะเห็นเลยว่าถ้าปืนเหล่านี้มันหลุดไปนะครับในมือของนะแบบว่าเยาวชนนะครับก็อาจจะเกิดเหตุกราดยิงขึ้นมาอีกนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับของ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 และก็เจ้าหน้าที่ของนะครับสภ.บางสะพานนั่นเองครับก็ขอขอบคุณนะครับในการจับกลุ่มครั้งนี้ครับ